เอาที่เขาคุยกันไหมอะ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Star Citizen นะฮะ
ฮะ
นอร์เ
เดี๋ยวนี้เรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันดี ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเอาเพื่อนๆมากันก่อนนะครับ
เพราะว่าอะไรนะด้านซ้าย Nomad ตรงกลางเอ่อ
แต่จริง
เอ็ม เอส อาร์ ไหม
คอนเซปต์ของผมวันนี้คือ
เป็น Runner
ใช้ชีวิตอยู่ในแปดเก้าศูนย์
Starship Runner มั้ง
ก็มาอยู่แล้วนี่
ใช้ชีวิตอยู่ในยานศัตรูครับ
ด้านขวาก็จะเป็น อาร์ เอส ไอ กันชิปมาเลย
ใช่เหรอแล้วอันซ้ายอ่ะมันเหมือนอีจิสมากเลยนะ
เป็นยานแม่ให้เพื่อนๆ
ด้านซ้าย Nomad
เหมือนไปค่ายอีจิสมากเลยไปไปเครื่องยนต์นะ
ก็อาจจะเป็นยานนะไม่อย่างยาน ที่อะไรนะสลาเวตอะ
เนี่ย
ก็
ผมอยากให้มันจ้างลูกเรือได้เร็วๆเนี่ย มันไม่มีใครมาเสิร์ฟเหล้าในบาร์เลยเนี่ย
วัตถุประสงค์หลักใช่ไหม
ไม่งั้นก็ปล่อยให้ให้เราเป็นคนทำบาร์เองก็ได้ไหม
นะ
เหงาสิ
เดี๋ยวเจมียานจอดอยู่ใน hangar นะ
เปิดประตูอย่างเดียวเดี๋ยวก็ดึบก็ดึบลงไปได้
ไม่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  Hornet เต็ม Super Hornet จอดเต็ม
งั้นก็ไม่ต้องเอาลงก็อยู่บนนี้แหละ
แล้วเจลงเสร็จแล้วไม่ดับเครื่องมันดูดไหม
ดับเครื่อง
ไม่ไม่ดับอ่ะ ต้องดับเหรอ
มันมีกราวิตี้ไม่ใช่เหรอ
เอาลองดูดิ ลองดูลองดู
อ่ะปิดปิด copper ดูก็ได้ถ้ามี gravity มันจะหล่น
อือฮึ วิหินจะเอายานมาจอดไหมล่ะ เอายานอะไรมาจะเอายานจอดไหม
ฮะ ผมเอาไว้นี่มาไงก็เดี๋ยวบินลงตามมันไปด้วยพอมันก็ยังใช้ได้อยู่ จะให้จอดไหมล่ะ
แต่มียานใน hangar ก็จอดข้างหน้า อะไรอะเอาอะไรเอารีแทมาเหรอ
ก็ใช่ผม
เฮ้ย
อ่าเยี่ยม
ผมเกิดมากับอันนี้ไงผมก็
กะว่าเก็บทีเดียวหลายศพเลยใช่ไหม
นั่นหนึ่ง
ไม่น่ารอดว่ะ
ได้
รีแทเนี่ย
เออ เฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะ
มันได้ลำเดียวดิ แล้วลำอื่นเนี่ย แล้วเพื่อนเราลำอื่นอ่ะ
คุณโยลองขยับดิ
อ่าได้ได้
เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก็ได้เอาเอายานี่เลย
โยลองขยับ
เอ็ม พี ยู
คุณโยลองขยับขยับยัน
อาโกอ่ะ เออเจ็บข้างล่างแล้วก็แปะกระสุนก็ลอยข้างบนเลยแล้วก็เอา เอ็ม พี ยู บินลงไป
แล้วนะจะขยับยานแล้วนะ
เออลองขยับอยู่อ่ะ จอดที่แทนจอดได้
ไหนไหนลองลองพลิกลองพลิก ลองโลดู
สบายอยู่
เฮ้ยสบายอยู่ได้ว่ะโอ้ยเหี้ย
นึก นึก แต่เก้าศูนย์จอดได้เว้ยไม่ใช่
เออเอาดิเอา
แทนจอดเป็นแปดเก้าศูนย์ด้วย อ๋อ
ก็จะแตกมันตู้ตุ๊บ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 
อืมขาเข้นไม่เป็นไรข้างบนข้างบนแหละ
สรุปเดี๋ยวเราจะลงไป ลาค่าหัวให้เพื่อนนะฮะ นี่รอรวมทีมอยู่ ตาเอ๋ ทำไมเปิดไฟไม่ได้วะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยิน เลย
แล้วคุณหินเห็นผมไหมเนี่ย
ฮะ
เห็นผมไหม
อยู่ตรงไหน
หน้าคุณหินเนี่ย
อ๋อผมอ๋อเห็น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 ทะลุเข้ามาแล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวทะลุ ทะลุได้ด้วยเหรอ
What <laughs> อะไรวะ
ทำไมทะลุได้ ไม่คน
เฮีย ทะลุตัวคนไปเลย
เดี๋ยว ตัวตนอีกแล้ว
นี่กูจะไม่ตายใช่ไหม
โยนชนตรงอื่นเป็นไรไหม
เดี๋ยวลองดูลองดู
ที่ไม่ใช่เขา ปกติมันต้องติดสิ เราเราได้กลายเป็นส่วนหนึ่ง ไม่นี่
เฮ้ยทะลุทะลวงว่ะคุณหิน
หรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเข้ามาห้องนอนได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวผมลอง โยลองอ่ะนี่อยู่ข้างในแบบลอยๆทะลุทะลุหรือว่า
ใช่ใช่ลอยลอยทะลุ
โยลองออกไปดิเดี๋ยวผมจะลองบินออกแล้วดูว่า ชนเหมือนเดิมเพราะตอนนี้เหมือนแบบ ผมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ <laughs> ไปกับศูนย์
อ่ะเอามาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
เออใครครับแอด
อ่ะ
เลย
What the fuck
ยานยานกูไปไหน
ยันผมหายไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
คุณปื้มมาพอดีคุณปื้มช่วยผมด้วย
เป็นภารกิจช่วยเหลือแทนใช่ไหม
เออคุณโยอยู่นี่ไงผมเห็นคุณโยแล้ว
อะไรเงี้ยคุณหิน
อะไรวะ
เอาไปเก้าศูนย์กูไปไหน
รีเทอร์หาย
โอ้โหเจอเดี๋ยวนะ
คืออะไร เอ้า แล้วเอาไอ้นี่มาทำอะไรได้เนี่ย
เอา เอฟ เจ็ด สี่ มา
โอ้ my god อย่าชน
เออจะช่วยยังไง
โอ้โหแล้วผมก็ เอางี้งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรานี่เปลี่ยนยานมา
มามาช่วยข้าใช่ไหม
โอ้โห
โยนลงเลย
ติดคุกเลย
เดี๋ยวยานหายยานหายลงเลย
ว่าแล้วอย่าหาย
ยานหันยาน โอเค
เฮ้ยยานคุณสักกลินสีแดงแล้วยิงได้
เดี๋ยว
ฮะ
จุยก็กลายเป็นยานสีแดง
กลายเป็นยานสีแดงเลยเหรอ
เอาเฮียตาย
อ้าวทำไมมีควันออกมาจากยานนั่นไงฆาตกร
โยไม่น่า โยไม่น่าฟาดแผด
ตัวสิบแปดเอ็กก็เป็น limited ไปแล้ว
มาแล้ว
อ้าวไม่เอารีแลนไปล่อเป้าเหรอ
เราก็
<laughs> หรือว่าไม่จำเป็น
ไหนนะเจอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าสิบกิโล
ไม่เห็นชื่อ เห็นแต่
ตัวเล็กจัด
เห็นแต่คุณสักกลินกับ อะไรอะคุณหิน
นั่นแหละอยู่ด้วยกันหมดเลย
เอออยู่ด้วยกันหมดเลย ตัวโยกตาม คันหยาน ตัวโยก กี่ตัวโยก
อ่ะแล้วบินสวนไปแล้วด้วย ตกลงนี่จะไปทางไหนเนี่ย
ก็เข้าไปเลย
ฮะ แตกแน่นอน
เฮ้ยเข้าไปเลยเหรอ
ฮะก็เดินเข้าไปดิ
ลงไหนอ่ะ
จะขับยางเข้าไปทำไม
น่าจะ
ก็จะจอดไหนอ่ะก็ถึงถามอยู่เนี่ยว่าจะจอดไหน
หลังภูเขาสักลูกนึง
อีอ๋อ
ยานแม่งเปิดคาโนปี้เองบ้าบอที่สุด
ไม่จำเป็นจริงๆด้วย
เออไม่เป็นต้องใช้ใช้ทำไม
ด้านไหนวะ
ทางนี้ ไอ้เขียวๆนี่รู้สึกบางทีเดินไปเดินมาตายนะ
สารพิษเหรอ
รอด้วยดิ
เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่ชุดตรงชุดบางชุดมีเดียมแล้วเฮฟวี่กันทุกคน
รอด้วยดิ โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ย
ยิง
โอ้ยโอ้ย
เอาเอาไถไถไถ
เย็ดโด โคตรโหดอ่ะ เฮ้ยผมเก็บปืนผมเก็บปืนไม่ได้
แค่เตือน แค่เตือนเรา
แต่แวบนึกว่าโดนแล้ว
มันเล็ง มันเล็ง ไม่ได้ป้อมซ้อนนะข้างบนมัน มันป้อมสี่
ใช่แล้ว
ป้อมสี่กระบอก
ก็หลายกระบอก
เก็บปืนไม่ได้อ่ะ
มันหันตามใครอยู่นะเนี่ย
หยิบมันใหม่
เฮ้ย เฮ้ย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  มันยิงลงพื้นด้วยนะเว้ยเฮ้ย
ใช่
มีสยานนะ
ยิงใครอ่ะ
พังไหม กันเน็ต
มันจะระเบิดไหม
ไม่น่านะ
ดูดิที่ยิงไปยี่สิบสองลูกกันเนี่ย
ผมเก็บปืนไม่ได้เว้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
หมดแล้ว
โอเค
ยังจะไม่สะเทือนนะผมชอบเลย
ไม่สะเทือนเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ยพอมันเก็บปืนไม่ได้มันก็ อันนี้ไม่ได้อ่ะผมเอาไอ้อันนั้นมาใส่ไม่ได้อ่ะ
ยังไม่มีอะไรเลย
ตัวผมน่าจะบั๊กอะ ไปเถอะไปเถอะไปไปเข้ามาเข้ามา go go go
ไอคนที่ไม่มีชื่อเนี่ยยิงได้ไหม
โหอะไรวะยิงก็ไม่ได้ยิง
คริปโตคีที่ถูกที่สุด <laughs> กดนาน เออ
เอ๊ะงั้น งั้นผมไปเล่นป้อมแล้วกัน
หืม ใครยิงอะไรกัน
ใคร ฮะมันยิงใคร
ยิงยาแล้ว
ยิงยานไงเดี๋ยวผมไปเล่นป้อม เฮ้ยจอจอได้อยู่นะ ฮะ พูดเป็นเล่นไป
ป้อมนี้ยังไม่พัง ควันขึ้นแล้วนะ
ควันขึ้นเลยเนี่ยเออ นัดเดียวเอง
อ๋อ อยู่ๆก็
มันคงบอกว่ามันโดนยิงแต่ไม่รู้ว่าใครยิงมัน เฮ้ยทะลุว่ะ ใช่เหรอ
อ้าวยิงไปไหน
มันยิงไปไหนเอนิมัสอะ
ล็อกไปไหนวะ
นี่ไงแตกแล้วเห็นไหม
เออแตกจริงด้วย
เฮ้ยแตกแล้วเว้ยแต่ว่ากระสุนหมดแล้วเว้ย ใครมีกระสุนเร็วกันบ้างขอหน่อย เฮ้ยผมได้วิธี reload กระสุนแล้วเว้ย
ฮะ เปลี่ยนปืนไปมา
เออ
สุนอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะพยายามทำอะไรปีนขึ้นไปเลยใช่ไหม
เอ้ย
มีบันไดที่ปีน
ทำไมขึ้นไม่ได้วะ เร็วกันมันวิธีโค้งนะ นี่ไง เอ้ยยิงตรง ยิงตรงนี้แล้วทำไมมันเป็นระเบิดตรงนี้อะ เรียบร้อยนี่ไง
มันยังยิงโยมันยังยิงอยู่
เอะ อะไรเนี่ย
มันมีครึ่ง มันมีสองส่วนมีครึ่งบนครึ่งล่างโอ้
มาหมดยังขอบ้างขอบ้าง
my god
อะไรวะครึ่งล่างครึ่งบนพังครึ่งล่างยังอยู่ โคตรเลวเลยอะไรเนี่ย ใช่เหรอ
ใช่สิ
ออกคงไม่ได้ออกกันแล้วมั้งผมว่า <chuckles>
ไม่ว่ามีใครจะมาทำต่อไหม
ผมไง
เลย
โยเอาระยะนั้นเลยแน่ใจอ่ะไม่กลัวแบบ
ผมจะเล็งตรงไหนคุณหิน เล็งปืนมันเหรอ
ปกติเหรอต้องยิงท้ายท้ายเครื่องมันอ่ะ เนี่ยด้านนี้โยมาด้านนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรง ตรง เนี่ยโยเนี่ย เนี่ยแถว
อืม
แถวเนี้ย เนี่ย เนี่ยเห็นป่ะที่จุดที่มันขยับ
เฮ้ยเห็นละเห็นละเห็นละ
เฮ้ย ศพมาขยับตามแรงลมเหรอ
ฮะ
ศพมาขยับตามแรงลม เฮ้ย
สะท้อน
ขโมยปืนในไอที่อยู่ที่เอวได้
ฮะเหรอ
เออ นี่ไงหยิบมาแล้วไอ้ที่คริสตัล
เย
เออ้
ระเบิดแล้วโว้ย
โยแกเขา
เฮ้ย ยังยังเหลืออีกอ่ะป้อมหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ป้อมหนึ่งไว้ก่อนไว้ก่อนป้อมนั้นมัน ไรที่ส่ง
custom custom โดยที่ปืนยังอยู่ที่ศพได้ด้วย
กดเลขอะไรนะถือริปเปอร์
อ่ะ
สี่
สี่ อ่ะเราถือไรเฟิลระหว่างลากศพได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้ดิถือปืนได้ ใสสะอาดคุณเห็นปะกลับบ้านกัน
โอเค
<laughs> โอ้โห
ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยคุณโยนี่แท็กแท็กติกได้เลยเนี่ยเอาศพมาเรียงเรียงแล้วก็ก็หมอบอยู่ท่ามกลางศพ
นะ
เอาเป็นกำบังกระสอบทราย
ต้องนอนด้วยไง เอาค้างอีกแล้ววะ
เออ
เดี๋ยวเอาไงอะต้องเอายานมาใกล้ๆดิ
จะเอาไปไหมหรือไม่ต้อง
จะเอาไปปะล่ะ
ไปจอดที่ ลากนานอยู่
ไปทิ้งที่เอเวอรัส
เอางั้นไหมหรือไง
ไม่เอาไม่เอาไปไปเถอะไปเถอะไป
ก็เหี้ย
ต้องมีคนต้องมีคนยังไม่มีคนมีคน
อืม
จะนั่งอะไรไป แปดสิบห้า เอ็กซ์ หรือนั่ง C ซี แปด ไป
ก็ได้ของคุณโยอยู่ไหนเนี่ยจอดไปไหน
ตรงนั้นแหละตรงที่กำลังวิ่งไปนี่แหละ
อ่าวเฮ้ยคุณโยผมตกดาว
อะ
อยู่อยู่
What นี่ไงก็ยังอยู่นี่ไงยังอยู่นี่ไง
อยู่วิ่งสะดุด ไม่ผมวิ่งอยู่วิ่งสะดุดก้อนหินแล้วก็ตกดาว
เอาไปแล้ว ลาก่อน
โอ้
สรุปมีผมกลับบ้านได้คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ตายด้วยสาเหตุต่าง เฮ้ยคุณโยเขาปรับไปแล้วด้วย
ฮะ
เขาบอกไอ้นี่ใช่ไหมปรับ การลอยบนน้ำ ผมตกลงไปผมตกลงไปใช่ไหมแล้วก็ ไปถึงผิวน้ำใช่ไหมปั๊บแล้วก็ตัวค่อยๆลอยขึ้น
แพทนี้เหรอ
ใช่
แพทนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ลอยบนผิวน้ำแต่ว่าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะสิ่งไม่มีชีวิต
Launch complete.
ไม่มีชีวิตถึงจะลอยได้ เกิดอะไรไอ้นี่แน่เลยเอา ไปแล้ววันนี้ เกิดที่นี่ ว่าลืมที่ลืมแล้ว โยไปแล้วครับ
ครับ ไม่ใช่ว่ากำลังขึ้นมาโดน <laughs> ป้อมยิงตาย <laughs> ป้อมที่ยังไม่เคยยิงอ่ะ
โอ้ย ไอ้ก็ไม่แน่นะ
มันเปิด <laughs> canopy เองอีกแหละ เฮ้ย นี่ รู้สึก ที่จอดยานมันเปลี่ยน ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ที่จอดยานเปลี่ยนเหรอ ที่เอเวอรัสอะ ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าผมคิดไปเองว่าที่จอดยานมันไม่เปลี่ยน ใช่ไหม ว่าไม่ใช่ อ๋อ มันเป็นห้อง cargo เว้ย เออว่ะ เป็นห้อง cargo ที่ที่จอดยาน เป็นห้อง cargo
Landing gear deployed.
Landing complete. Deactivated.
เอ้า เอาไม่ตายนี่หว่า คืออะไรคือยานระเบิดต่อหน้าต่อตา แต่ตัวเราไม่ตายเว้ย โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร เรากลับถึง เวรัตแล้วครับ ปลอดภัย แต่แปลกดี ลงจอดปุ๊บยานระเบิด บุ้ม ก็ ผมไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ไลฟ์นี้ก็คงมีแค่นี้แหละ ไปช่วยเพื่อนปลดค่าหัวเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะครับ สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีครับ